ท่านนายกเราเลยครับ
ผมบอก
ถามต้องถามผู้กำกับกันว่าคิดจังไหนจังคิด
ครับไม่ทราบว่าท่านผู้กำกับมีโครงการที่ทำอย่างนี้เป็นโครงการที่ว่าทำแบบไหนครับ
โครงการนี้นะครับเป็นโครงการ เรียกว่าโครงการ เศรษฐกิจพอเพียงตามรอยพ่อนะครับเรายึดหลักเอาโครงการตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจในหลวงของปรัชญาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ มาปรับใช้เพื่อให้ชีวิต ของข้าราชการตำรวจและ ลูกหลานเยาวชนนะครับให้อยู่เย็นเป็นสุขนะครับหลักการของปรัชญาของในหลวงก็คือความ พอประมาณนะครับ พอดีไม่มากไม่น้อยนะครับแล้วก็ความมีเหตุผล การมีภูมิคุ้มกันที่ดีภายใต้ความรู้คู่คุณธรรมนะครับอันนี้หลักการใหญ่ๆนะครับเรามาปรับใช้เพื่อที่จะให้ข้าราชการตำรวจนั้นได้มองเห็น การดำเนินชีวิตแบบนี้ที่ถือว่าเป็นท่านได้ ดำริไว้ได้ตรัสไว้เป็นสิ่งที่ดีนะครับเรามาใช้เพื่อเป็นทำเพื่อเป็นสวัสดิการของข้าราชการตำรวจอีกส่วนหนึ่ง นักเรียนนักศึกษาเข้ามานะครับเพื่อเราให้ความรู้เรื่องยาเสพติดเรื่องอะไรต่างๆให้ความรู้ด้านข้อกฎหมายเสร็จแล้วก็จะมาเรียนรู้เรื่อง โครงการเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยพ่อของเรานะครับซึ่งมีหลายโครงการที่เราดำเนินการอยู่นะครับซึ่งจะเรียนเชิญท่านไป
ครับ
ต่อนะครับเชิญครับ อันนี้ผู้บัญชามาเยี่ยมครับอันนี้คือ ท่าน
ลองวิบูลย์
รองวิบูลย์รองผู้การตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดมาเยี่ยมนะครับท่านคุณอาปลูกมะนาวนะครับอันนี้แป้นพิจิตรนะครับ
อืม
อันนี้คือ
ท่านผู้บัญชาการ
ท่าน พลตำรวจโทบุญเลิศใจประดิษฐ์นะครับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4นะครับท่านแวะมาเยี่ยมให้กำลังใจในช่วงตรวจเยี่ยมจุดตรวจสกัดบริการประชาชนท่านได้กรุณามาให้กำลังใจแล้วก็มาปลูกต้นไม้ต้นมะนาวนอกฤดูกาลนะครับเมื่อไวๆนี้นะครับ
โอ้
ส่วนนี้ก็จะเป็นมะนาวต่างๆเนี่ยเราจะ มะนาวหลายพันนะครับเป็นแยกไปส่วนตรงนี้เราจะดำเนินการกันในการเป็น พืชสมุนไพรนะครับเราก็ดำเนินการอยู่พืชสมุนไพร ต่างๆเราจะเรียงไปเพื่อให้เยาวชนลูกหลานที่ไม่เคยเห็นไม่เคยหรือเห็นแล้วแต่ไม่ได้รับทราบเราจะปลูกไว้แล้วก็มีคุณสมบัติต่างๆให้นักเรียนนักศึกษาได้ดูได้เรียนรู้นะครับ ต้นสะเดานี้เราปรับตกแต่งกิ่งนะครับเราไม่ได้ตัดเพื่ออันนี้ก็เป็นยานะครับเป็นสมุนไพร
<laughs>
ซื้อได้ชั้นดียังก่อน
เอามาให้
ไล่แมลงแล้วก็เป็นทำประโยชน์ได้แล้วก็
แมลง
กินได้ด้วยนะครับอันนี้โครงการของเราคือ โครงการปลูกผักสวนครัวนะครับเราจะมีพืชสวนผักสวนครัวอันนี้กำลังดำเนินการอยู่นะครับระบบน้ำนะครับระบบน้ำเราใช้ระบบอะไรนะ เวนจูรี่ไปเปิดน้ำให้หน่อย
อื
โชว์สักหน่อย
ม
ใครเปิดได้เปิดน้ำให้หน่อย
โอ้โหสุดยอดเลย
ระบบน้ำนี่คือ เราปรับระบบน้ำในครั้งนี้ให้อาหาร ได้ในอาหารและน้ำได้นะครับตรงนี้เราจะปรับได้โดยใช้คนน้อยนะครับเป็นระบบใหม่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวให้ทดสอบดู ให้ใครเปิดเป็น มาโชว์หน่อยจะได้ มาเดินไปเรื่อยเรื่อย เห็นไหมนะครับระบบน้ำจะ พอ
สุดยอดมากเลยนะ
อันนี้เป็นสวัสดิการของข้าราชการตำรวจนะครับแล้วก็สามารถกินสามารถ เลี้ยงชีพให้อยู่ มีพอกินแล้วนะครับถ้าเหลือก็แจกจ่ายให้เพื่อนๆเพื่อนร่วมงานนะครับอันนี้เป็นบ่อเลี้ยงปลานะครับ บ่อเลี้ยงปลามายืนในนี้ครับ
อืม
บ่อเลี้ยงปลาเนี่ย ผมก็เลยมีแนวคิดใหม่ก็คือ บ่ออาเซียน นะครับบ่ออาเซียน <laughs> ซึ่ง ให้เยาวชนเขารู้ว่า การเรียนรู้สู่อาเซียนซึ่งจะ ไวๆนี้ให้เขาเข้าใจว่าส่วนหนึ่งก็คือเราจะต้องปรับตัวและเรียนรู้ในเรื่องอาเซียนประเทศต่างๆที่จะเข้ามาในไวๆนี้นะครับในบ่อนี้ก็จะมีปลาส่วนมากจะปลากินพืชนะครับนอกจากปลากินพืชแล้วก็จะมี พืชนะฮะพวก ผักกระเฉด ผักบุ้งนะครับซึ่งหนึ่งก็เป็นอาหารปลาสองก็ คนก็สามารถกินได้นะครับเวลามันโตขึ้นอะไรต่างๆแล้วก็เด็ดกินนะครับภายในนี้ตรงนี้ก็จะได้ประโยชน์
อื ม ที่ว่าเป็นบ่ออาเซียนนี่คือ
บ่ออาเซียนเนี่ยเป็นบ่อที่
อ๋อมันมีธงชาติเขาแต่ได้
แต่ละประเทศ
ให้แต่ละประเทศ
อะไรอ๋อ
คือลูกหลานเยาวชนจะได้รู้นึกว่าเราสามารถปรับยุคใช้กระตุ้นจิตสำนึกว่าขณะนี้มันจะเข้าสู่ยุคอาเซียนแล้วเนี่ยเราก็
แต่ละประเทศครับ
เออ
ต้องเรียนรู้อะไรทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อปรับตัวภาษาต่างๆก็ต้องเรียนรู้นะครับเพื่อ
อืม
กระตุ้นจิตสำนึกให้เขาต้องเรียนรู้เพราะต่างๆมิตรประเทศต่างๆก็จะเข้ามานะครับนอกจากปลาแล้วก็จะมีบ่ออนุบาลกุ้งก้ามกรามอะไรต่างๆตัวเล็กๆเราก็ปรับ เลี้ยงอนุบาลไว้ตัวใหญ่แล้วก็ปล่อยนะครับเป็นการเรียนรู้เป็นการได้อาหารพอถึงเวลาหน้าอาหารแล้วก็จับมาขึ้นมากินมาเป็นอาหารกลางวันอะไรต่างๆโครงการผสมผสานกันข้างๆนี่มีนะครับ
อืม
ข้างๆนี่เป็นตะไคร้ พวกตะไคร้พวก
อืม โอ้
พืชสมุนไพรข่าขิงตะไคร้มีหมดนะครับก็ได้กำลังนั่นอยู่พวกทุกอย่างพืชผักสวนครัวนะครับทุกอย่างตรงนี้จะปรับนะครับสักพักหนึ่งก็คงจะลงตัว
ที่ข้างเปิดน้ำใช่ไหม
ท่านนายกขอบคุณผู้กำกับนะผมไป
ครับก็ขอบคุณนะครับท่านผู้กำกับนะครับ ท่านวันชัยอินทสมบัตินะครับที่ให้ความรู้นะครับแนะนำนะครับการทำนะครับกิจกรรมโครงการเศรษฐกิจพอเพียงนะครับปลูกผักสวนครัวริมรั้วกินได้นะครับบ่อเลี้ยงปลานะครับก็ขอกราบขอบพระคุณท่านอย่างสูงครับขอบคุณครับ
ครับครับครับขอบคุณครับที่มาเยี่ยมครับขอบคุณครับ